เมื่อท่านอุปติสสะและโกริตะได้อุปสมบทแล้ว เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายนิยมเรียกท่านว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะ แม้พระตถาคตเจ้าเองก็ตรัสเรียกอย่างนั้นเหมือนกัน นามอุปติสสะและโกริตะ ได้หายไปพร้อมกับการอุปสมบทของท่านทั้งสอง พระโมคคัลลานะเมื่ออุปสมบทแล้วได้เจ็ดวัน ไปทำความเพียรอยู่ณใกล้หมู่บ้านกาลวาลมุตตคาม ถูกความง่วงครอบงำ ไม่อาจให้ความเพียรดำเนินไปได้ตามปกติ พระศาสดาเสด็จไปณที่นั้น ทรงแสดงอุบายสำหรับแก้ง่วงเช่น เมื่อความง่วงครอบงำ ให้เอาใจใส่ใคร่ครวญถึงธรรม ซึ่งได้ฟังแล้วได้ศึกษามาแล้ว ถ้ายังไม่หายง่วง ควรสาธยายคือท่องออกเสียงธรรมะ ที่ได้ฟังมาแล้วศึกษามาแล้ว ถ้ายังไม่หายง่วง ควรย้อนหูทั้งสองข้าง เอาฝ่ามือลูบตัวไปมาบ่อยๆ ถ้ายังไม่หายง่วง ควรลุกขึ้นยืนแล้วลูบในตาด้วยน้ำ เหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดูดวงดาวนักขัตฤกษ์ ถ้ายังไม่หายง่วง ควรทำในใจถึงแสงสว่างว่า บัดนี้สว่างแล้ว บัดนี้สว่างแล้ว ทำจิตให้มีแสงสว่างเกิดขึ้น ให้รู้สึกว่า เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน มีใจเปิดเผยไม่มีอะไรหุ้มห่อ ถ้ายังไม่หายง่วง ควรเดินจงกรมคือเดินกลับไปกลับมา พิจารณาข้อธรรมสำรวมอินทรีย์ ไม่ส่งจิตไปภายนอก ถ้ายังไม่หายง่วง พึงนอนแบบสีหสยาคือตะแคงขวา ซ้อนเท้าให้เหลื่อมกันเล็กน้อย มีสติสัมปชัญญะ ตั้งใจจะลุกขึ้นในทันทีเมื่อรู้สึกตัวครั้งแรก ด้วยมนสิการว่า เราจักไม่แสวงหาความสุขจากการนอน จากการเอนหลัง จากการเคลิ้มหลับ ดูก่อนโมคคัลลานะ อีกอย่างหนึ่ง เธอควรสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักไม่ชูงวงคือถือตัวทะนงตนเข้าไปสู่ตระกูล เพราะถ้าภิกษุชูงวงเข้าไปสู่ตระกูลเธอจะร้อนใจเป็นอันมาก บางครั้งบางคราวคฤหัสถ์ทั้งหลายเป็นผู้มีกิจมาก มีธุระมากอาจนึกไม่ถึงภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล ภิกษุผู้ชูงวงอาจคิดมากว่า บัดนี้ใครหนอยุยงให้เราแตกจากตระกูลนี้ มนุษย์พวกนี้ จึงได้มีอาการที่เหินห่างจากเรา มีอาการอิจฉาระอาใจต่อเรา เมื่อไม่ได้อะไรอะไรจากตระกูลนั้น เธอก็เก้อเขิน ครั้นเก้อเขินก็เกิดความคิดฟุ้งซ่านไม่สำรวม เมื่อไม่สำรวม จิตก็จะห่างจากสมาธิ โมคคัลลานะอีกอย่างหนึ่งเธอควรสำเนียกว่า เราจะไม่พูดคำอันเป็นเหตุให้ต้องเถียงกันถือผิดต่อกัน เพราะเมื่อมีถ้อยคำทำนองนี้ก็จะต้องพูดมากเมื่อพูดมากก็เกิดความฟุ้งซ่าน ครั้นฟุ้งซ่านก็จะเกิดการไม่สำรวม เมื่อไม่สำรวม จิตก็จะเหินห่างจากสมาธิ โมคคัลลานะ อีกอย่างหนึ่งเราไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยหมู่ชน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต แต่เราสรรเสริญการอยู่ในเสนาสนะอันสงัด ควรเป็นที่หลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย พระราดา พระบรมพุทโธวาทของพระศาสดาในเรื่องอุบายแก้ง่วงก็ดี เรื่องการยกงวงชูงาก็ดี เรื่องการเว้นพูดถ้อยคำอันเป็นเหตุให้เถียงกันก็ดี และเรื่องการอยู่ในเสนาสนะสงัดก็ดี ควรเป็นเรื่องที่เตือนใจอันสำคัญ ของพุทธศาสนิกชนทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต พระราดาเอ่ยการชูงวงคือการทะนงตนนั้น เป็นกิเลสที่ร้ายอย่างหนึ่งซึ่งครอบงำจิตของมนุษย์อยู่ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต พระศาสดาทรงเรียกมันว่า มานานุสัย อนุสัยคือมานะคือกิเลสที่นอนสยบอยู่ในขันธสันดาน เมื่อถูกกวนก็จะฟูขึ้นทันที มานะมีลักษณะให้ทะนงตนว่า แกเลวกว่าข้า บุคคลผู้มีมานะจัด ย่อมมีลักษณะเชิดชูตนเอง อวดตนจัด ยกตนข่มผู้อื่นเนืองๆมองไม่เห็นใครดีหรือสำคัญเท่าตน ซึ่งเป็นการมองที่ผิด ตามความเป็นจริงแล้วบุคคลย่อมมีความสำคัญตามฐานะของตนของตน แม้บุคคลผู้หนึ่งจะเป็นเหมือนไม้กวาดและผ้าขี้ริ้ว ส่วนบุคคลอีกผู้หนึ่ง เป็นเสมือนดอกไม้ในแจกันก็ตาม ไม้กวาดและผ้าขี้ริ้ว ย่อมมีความหมายและมีความสำคัญอย่างไม้กวาดและอย่างผ้าขี้ริ้ว ส่วนดอกไม้ในแจกัน ก็มีความหมายและมีความสำคัญอย่างดอกไม้ ถ้าปราศจากไม้กวาดและผ้าขี้ริ้วเสียแล้ว บ้านเรือนจะสะอาดได้อย่างไร แต่บ้านเรือนอาศัยเครื่องประดับเป็นสิ่งเชิดหน้าชูตา ข้อนี้ฉันใด ชุมชนก็ฉันนั้น ต่างก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันไม่ควรดูหมิ่นกัน และไม่ควรริษยากัน อันเป็นเหตุให้เดือดร้อนทั้งสองฝ่าย พระราดา อันไม้พันดีนั้น ถ้ายืนอยู่โดดเด่นไม่มีพันอื่นต้านลมหรืออันตรายต่างๆมันก็ดำรงอยู่ได้ไม่นาน คนดีหรือคนสูงก็เหมือนกัน ไม่ควรอวดดีหมิ่นคนต่ำ เพราะคนต่ำนั่นเองได้เป็นป้อมปราการ ป้องกันอันตรายให้ และเป็นฐานรองรับให้สูงเด่นอยู่ได้ ควรมีเมตตากรุณาส่งเสริมเขา อย่างน้อยเขาก็ต้องมีคุณอย่างหนึ่งหรือด้านใดด้านหนึ่ง เหมือนไม้แม้พันไม่ดี ก็ช่วยต้านลมให้ได้ เมื่อล้มตายลง ก็ช่วยเป็นปุ๋ยให้ได้ จริงอยู่ เราปลูกหญ้าให้เทียมตาลไม่ได้ แต่หญ้าก็มีประโยชน์อย่างหญ้าช่วยให้ดินเย็น เมื่อตัดให้เรียบร้อยก็ดูสวยงามนั่งเล่นได้เป็นต้น เจดีย์ที่สวยงามต้องมีทั้งยอดและฐานฉันใด ชุมชนก็ฉันนั้นต้องมีทั้งคนสูงและคนต่ำ คนที่เป็นยอดและเป็นฐาน ต่างทำหน้าที่ของตนไปให้ชุมนุมชนดำเนินไปได้ โดยสงบเรียบร้อย ในรายที่ความทะนงตนไม่ได้เปิดเผยโจ่งแจ้งก็อย่าได้นอนใจว่าไม่มี มันอาจจะแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ลึกๆคอยโอกาสอยู่ ใจเผลอขาดสติสัมปชัญญะเมื่อใด มันจะแสดงตนทันที บางทีก็เป็นไปอย่างหยาบคาย บางทีเป็นไปอย่างละเอียดอ่อน อหังการหรืออสมิมานะคือความทะนงตนนั้น ให้ความลำบากยากเข็ญแก่มนุษย์มามากนักหนา แต่มนุษย์ ก็ยังพอใจถนอมมันไว้เหมือนดอกไม้ประดับเศียรซึ่ง จะก้มลงมิได้กลัวดอกไม้จะหล่น มันเหมือนแผงที่ค้ำคอ ทำให้คอแข็ง หน้าเชิดแล้วเอาศีรษะกระทบกัน ต้องปวดเศียรเวียนเกล้าตามๆกันไป ลองตรองดูเถิดความโกรธความเกลียดชังกัน ความแข่งแย่งแข่งดีการคิดทำลายกัน ล้วนแต่กิ่งก้านสาขามาจากลำต้น คืออหังการหรือทะนงตนทั้งสิ้น ถ้าลำต้นคือความทะนงตน การถือตัวจัด ถูกทำลายแล้วตัดให้ขาดแล้ว การกระทบกระทั่งย่อมไม่มี จิตสงบราบเรียบและมั่นคง เป็นความสุขอย่างสงบสมดังที่พระบรมศาสดาตรัสว่าการถอนอสมิมานะเสียได้เป็นบรมสุขดังนี้ วิธีถอนอสมิมานะนั้นในเบื้องต้น ให้พิจารณาเห็นโทษของความทะนงตนว่า เป็นเหตุให้ทำความเสียหายนานาประการ แล้วพยายามบรรเทาด้วยความพยายามเข้าเข้าใจผู้อื่น ให้อภัยผู้อื่น เห็นความสำคัญของผู้อื่น เรามีชีวิตอยู่ด้วยความสำคัญของผู้อื่น ทิฏฐิมานะจะได้ลดลง การถ่อมตัวจะเพิ่มขึ้น กลายเป็นคนที่น่าเคารพกราบไหว้ ส่อให้เห็นคุณธรรมภายใน ดูก่อนพระราดา ส้มที่มีผลดก กิ่งย่อมโน้มลงมา ข้าวรวงใดเม็ดเต็ม รวงย่อมน้อมลงมาเหมือนกับว่า จะนอบน้อมโค้งให้แก่ผู้สัญจร แต่ส้มกิ่งใดตายไม่มีผลเลย ข้าวรวงใดลีบ ส้มกิ่งนั้นและข้าวรวงนั้นจะแข็งทื่อชี้โด่งกระด้างฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น คนใดมีคุณธรรมภายในคนนั้นย่อมอ่อนน้อมถ่อมตน ปราศจากความกระด้างอวดดี ถือตัวจัดมองคนไม่เป็นคน ประการสำคัญในการถอนอสมิมานะก็คือ ให้มนสิการเนืองๆว่า ตนของตนที่แท้จริงนั้นไม่มี สิ่งทั้งปวงอาศัยกันเกิดขึ้น อาศัยปัจจัยมากมายดำเนินไป มันเป็นอนัตตาอยู่โดยแท้ เราพากันเข้าใจผิดไปเองว่ามีตัวตน ที่แท้จริงคนที่ทะนงตนว่าสำคัญนั้น ยังมีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่าตนอยู่มากมายเช่น ข้าวน้ำเสื้อผ้าอาหาร ลมหายใจและยารักษาโรค ล้วนแต่สำคัญกว่าบุคคลนั้นทั้งสิ้นเพราะเขาต้องอาศัยมันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันขาดไม่ได้ แม้คนที่ได้ประสบความสำเร็จในการงานด้านใดด้านหนึ่ง ก็หาสำเร็จไปโดยคนเดียวได้ไม่ ต้องอาศัยปัจจัยอื่นมากมายจรณัยไม่หมดสิ้น ในประการต่อมา พระศาสดาทรงประทานพระพุทโธวาท มิให้ยินดีในถ้อยคำอันเป็นเหตุเถียงกัน เพราะถ้าเถียงกันก็จะมีแต่เรื่องที่พูดมาก เมื่อพูดมาก ก็เกิดความฟุ้งซ่านจิตจะห่างเหินจากสมาธิ พระราดา มีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องการเชิดชูตน ด้วยการปะทะคารมกับผู้อื่น ด้วย ต้องการจะโอ้อวดฝีปากให้คนทั้งหลายชื่นชมว่า เป็นปราชญ์มีปัญญามาก หาผู้เสมอเหมือนมิได้ เจตนาเช่นนั้นนำไปสู่การทะเลาะวิวาท การทะเลาะวิวาทนำไปสู่การแตกสามัคคี การแตกสามัคคีนำไปสู่ความเสื่อมนานาประการ บางประเทศต้องเสียบ้านเสียเมืองให้แก่ข้าศึก ก็เพราะว่าคนในบ้านเมืองแตกสามัคคีกัน ข้อนี้มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เป็นมากมาย วิธีหลีกเลี่ยงถ้อยคำอันเป็นเหตุให้เถียงกันก็คือ อย่าพูดจาเมื่อเวลาโกรธ และอย่ายึดถือทิฏฐิของตนให้มากเกินไปจนกลายเป็นคนหลงตนเอง การกระทำด้วยความหลงตนเองมีแต่ความผิดพลาดเป็นเบื้องหน้า ประการต่อมา ทรงโอวาทพระมหาโมคคัลลานะว่า ทรงสรรเสริญการอยู่ในเสนาสนะที่สงัด ไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ บรรพชิตผู้บวชแล้วมีเจตนาในการแสวงหาวิเวก เบื้องแรกต้องได้กายวิเวกก่อน จิตวิเวกคือความสงบทางจิตจึงจะเกิดขึ้น เมื่อความสงบจิตเกิดขึ้น อุปธิวิเวกคือความสงบกิเลสก็จะตามมา พระราดา มีอาสวะมากมายเกิดขึ้นเพราะการคลุกคลี ไม่ว่าฝ่ายบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ทั้งนี้ ท่านไม่ได้ห้ามไม่ให้ชุมนุมเมื่อมีกิจจำเป็น แต่เมื่อสิ้นธุระแล้วก็ควรจะอยู่อย่างสงบ เพื่อให้รู้จักตนเองให้ดีขึ้น คนส่วนมากพยายามจะรู้จักคนอื่น วันหนึ่งวันหนึ่งให้เวลาล่วงไปด้วยการอยู่กับคนอื่น โอกาสที่จะอยู่กับตนเองมีน้อย จึงรู้จักตนเองน้อยไป ตราบใดที่บุคคลยังไม่รู้จักตนเอง ยังไม่เข้าใจตนเอง ตราบนั้นเขาจะพบความสงบสุขภายในไม่ได้ และจะเข้าใจผู้อื่นไม่ได้ด้วย การอยู่อย่างสงบจึงเป็นพื้นฐานแห่งการไม่เบียดเบียน เพราะผู้ที่มีใจสงบย่อมไม่คิดเบียดเบียน เมื่อพระบรมศาสดาตรัสพระธรรมเทศนานี้จบลง พระมหาโมคคัลลานะทูลถามว่า ด้วยข้อปฏิบัติอย่างไรภิกษุชื่อว่า น้อมไปแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา มีความสำเร็จอย่างยิ่ง เกษมจากโยคธรรมอย่างยิ่ง เป็นพรหมจารีบุคคลอย่างยิ่ง ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า โมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ครั้นได้สดับดังนี้แล้วเธอทราบธรรมทั้งปวงด้วยปัญญายิ่ง ครั้นทราบธรรมทั้งปวงชัดอย่างนี้แล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ครั้นกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงดังนี้แล้ว เธอได้ประสบเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดี ไม่ทุกข์ไม่สุขก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง เมื่อเป็นดังนี้ เธอย่อมมีปัญญาในทางเบื่อหน่ายในทางดับ ในทางสละคืนซึ่งเวทนา คือความรู้สึกในอารมณ์ทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ย่อมไม่ยึดมั่นสิ่งไรๆในโลก เมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่สะดุ้งหวาดหวั่น เมื่อไม่สะดุ้งหวาดหวั่น ย่อมดับกิเลสได้เฉพาะตน เพราะทราบชัดว่า ความเกิดสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว และกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว ว่าโดยย่อ ข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้แหละ ภิกษุชื่อว่า น้อมไปแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา มีความสำเร็จอย่างยิ่ง เกษมจากโยคธรรมอย่างยิ่ง เป็นพรหมจารีบุคคลอย่างยิ่ง ถึงที่สุดอย่างยิ่ง ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระราดา พระพุทธโอวาทที่ว่า ธรรมทั้งปวงคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั้น เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นยอดแห่งธรรมอันเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ โดยไม่มีเชื้อเหลือ คือดับทุกข์โดยสิ้นเชิง อนุปาทาปรินิพพาน สิ่งใดที่บุคคลเข้าไปยึดมั่นแล้ว จะไม่ก่อให้เกิดทุกข์นั้นหามีไม่ แต่โลกนี้มีเหยื่อล่อ เพื่อให้ผู้ไม่รู้เท่าทันติดอยู่ สยบอยู่ หมกมุ่นพัวพันอยู่ แล้วโลกก็นำทุกข์นั้นเจือลงไป แทรกซึมลงไว้ในสิ่งที่บุคคลติดอยู่ หมกมุ่นพัวพันอยู่นั่นเอง โลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจ ใครขวนขวายให้เต็มปรารถนาในอารมณ์โลก ก็เหมือนกับการตักน้ำไปเทรดทะเลทราย หรือเหมือนการขนน้ำไปเทลงในมหาสมุทร เหนื่อยแรงเปล่า ชาวโลกจึงมีความเร่าร้อนดิ้นรน เพื่อให้เต็มปรารถนา แต่ก็หาสำเร็จไม่ ยิ่งดื่มอารมณ์โลก ทุกขเวทนาอย่างโลกโลกก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มความอยากให้มากขึ้น เหมือนดื่มน้ำเค็ม ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย หรือเหมือนคนที่เกาแผลคัน ยิ่งเกายิ่งคัน ยิ่งคันยิ่งเกา วนเวียนอยู่อย่างนั้น สู้คนที่พยายามรักษาแผลให้หาย แล้วไม่ต้องเกาไม่ได้ เป็นการดับที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง พระมหาโมคคัลลานะได้ฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้ว ปฏิบัติตามพระพุทธโอวาท ได้สำเร็จพระอรหัตผลในวันนั้น